สวัสดีครับพี่พนมครับ อันนี้ครับเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ด้านหน้านะครับ wrap ไฟเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็พ่นสีดำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะสเกิร์ตนะครับ ตวแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ด้านข้างนะฮะ กันสาดนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะขอบกระจกนะครับ รูเปิดนะฮะ บันไดนะครับ ล้อชูล้อนะฮะ เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ เรามาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะฮะ ไฟข้างหลังแล้วให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ตรงนี้สุดท้ายแล้วรับไม่ได้นะครับ ทางร้าน บอกรับไม่ได้นะครับ เขาพยายามลองให้แล้ว ไม่รอดครับ จะเป็นโครเมียมนิดหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็ดูภายในนิดนึง ชุดผมนะฮะ ชุดโคม6ปีครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะฮะ สีน้ำตาลเข้ม โอเคครับผมขอบคุณนะครับพี่สวัสดีครับ